สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน การโหลดโปรแกรมคาราโอเกะนะคะ Extreme Karaoke นะคะ โดยเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะฝากลิงก์ ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปให้นะคะ ก็เข้าไปทำการโหลด ได้เลยนะ เพราะว่าการเข้ามาหน้าเว็บเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราก็ทำการเลื่อนลงมา เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะ เราก็ เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ดาวน์โหลด มันจะมีไฟล์อยู่ให้ทั้งหมด 6 ไฟล์นะคะ แต่คือ เราก็ดาวน์โหลด 3 ไฟล์นี้ก่อน ถ้าไม่ได้เนี่ย เราก็เขามีสำรองให้ เราก็กด สำรองตรงนี้ เราก็ทำการดาวน์โหลดทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการเนี่ยก็เข้าไปที่ ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มันก็จะเด้งหน้า ขึ้นมา เราก็มาดูตรงนี้ เขาบอกว่าให้กรุณารอ 5 นาที 5 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีปุ่มกดให้ เราก็ทำการกดข้าม เสร็จแล้วหน้านี้เราก็ปิดไปได้เลย แล้วก็มันก็จะมีหน้านี้ออกมา แล้วก็เข้าไปติ๊กว่า ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วก็รอ 3 วิ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ get link แล้วมันก็จะมีหน้านี้ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เราก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เนาะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดให้ครบทั้ง 3 ไฟล์นะคะ แล้วก็ เมื่อได้ไฟล์มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ พอเราได้ไฟล์ขึ้นมานะคะ เราก็ มาทำการแตกทั้ง2ไฟล์กันเลยนะคะ ก็คือคลิกขวาแล้วก็มาที่ extract here นะคะ แล้วก็เข้าไปใส่ password ในหน้าเว็บนะคะ ก็ copy password มาเลย เสร็จแล้วเราก็ไปวาง แล้วก็ทำการกดโอเคเลยค่ะ ก็รอให้มันแตกไฟล์ให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็ ไป เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ไฟล์ที่เราแตกออกมาเนาะ เราก็ทำการกดคลิกเข้าไปแล้วไปที่ Kara Player เนี่ยค่ะ เราก็จะได้โปรแกรมคาราโอเกะของเราออกมาเนาะ ก็ลองพิมพ์เพลงเข้าไป ก็เป็นการเสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ